คนฝรั่งเศสแม่งทะเลาะเอง มันเลยทำให้ฟุตบอลมันดูไม่พัฒนา
อืม
แล้วก็ไม่สามารถผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกในการคัดเลือกฟุตบอลโลกปี เก้าสิบ ที่อิตาลีจัด
เก้าศูนย์ครับ
ตกรอบ
อือหือ
ต่อ เก้าสิบสี่ แม่งก็ไม่ได้ไป
อืม
ฝรั่งเศส ปาแปงกองโต้ชิโอล่า คนแม่งมีอีโก้
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีพี่ชัยครับ
สวัสดีครับน้องซ
พีบกับคมติดขอบกันอีกแล้วครับ อี พี นี้นี่
อืม คือคักหน่อย
วันนี้ฟุตบอลยุค เก้าสิบ ต้อง
ผมจะรีบไปไหนแล้วไม่ทักทายคุณผู้ชมกันเลย เอ
<laughs> โอ้โห
อ
รีบอยากได้ความเห็นจากพี่ชัยเยอะๆ
โอ้ยมีไม่ต้องห่วง Okay.
เพราะว่าผมนี่ทันแบบปิ่มๆเลยฟุตบอลยุคนี้
คือกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้คมติดขอบเนี่ยมีเรื่องราวที่ต้องว่าย้อนอดีตกันนิดนึงแล้วก็น้องซีกับพี่ชัยอาจจะเป็นคนที่ห่างกันเยอะต่างต่างยุคกันพอสมควร
ครับ ครับ ครับ
แต่โชคดีพี่ชัยแต่ทันน้องซีวันนี้มันจะมีคำถามถามเผื่อแฟนๆคมติดขอบด้วย
ครับผม
พูดคุยกันในระดับหนึ่งกับประเด็นฟุตบอลในอดีตมาคุยกัน
ครับ
ซึ่งเออน่าสนใจแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆคมติดขอบทุกคนก็น่าจะชอบ
อืม ครับผม
วันนี้น้องซีไปทำการบ้านแล้วมีอะไรมาถามพี่ชัยมะมามาเลยมาเลย
กับประเด็นวันนี้นี่ผมใส่เสื้อ
อะไร
ทีมชาติฝรั่งเศสมา
ฝรั่งเศสแชมป์โลกครั้งแรกปีอะไร
เอ๊ โอ้โห ไม่รู้เลยครับ
<laughs> ครั้งแรกปีหนึ่งเก้าเก้าแปดฟองเก้าแปด
เก้าแปด อ๋อ โอ๊ย ผมทัน
อ่าใช่สิฝรั่งเศสแม่งไม่เคยได้แชมป์โลกเลย
ผมทัน ผมทัน อา
เป็นทีมที่แบบไก่กระเจียวไก่กระกระจิ๊บกระจ้อยอ่ะ
กระจิ๊บอา อา ครับ
นะมียุคพาติโน่งพาตินี่ก็งั้นๆ
ครับ ครับ
แต่เก้าแปดนั่นเก่งจริงแต่มันมีที่มาครับทำไมอยู่ๆเก้าแปดแม่งพรวดเป็นแชมป์โลกเลย
ครับ อา
มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งวันนี้มันน่าสนใจมันย้อนกลับไปส่วนตอนนี้แม่งเก่งแล้ว
ครับ ครับ สองพันสิบแปด เลย
<laughs> ตั้งแต่นั้นเราก็เก่งแล้ว
ครับผม
ก่อนเข้าสู่ยุคของสเปนก็ว่ากันไป
ครับ
อ่ะน้องซีว่ามาประเด็น
กับประเด็นวันนี้ครับ
อืม
ชองปีแอร์ปาแปง
เฮ้ย
เอริค คันโตนา
เฮ้ย
ทำไมยอดเบอร์เก้ากับยอดเบอร์สิบ
อ่า
ถึงเล่นด้วยกันไม่ได้ครับ
มันมีคนหนึ่งเปล่าดาวิดชิโนล่าด้วยใช่ไหม
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวพันกันในยุคนี้ก็คือดาวิดชิโนล่าด้วย
อ่า อ่าโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องย้อนก่อน
อ่า พี่ พี่ชัยกำลังหนุ่มๆเลยนะตอนนั้น
ปาแปง โอ้โหตอนนั้นกำลังขึ้นมาขึ้นไม่ใช่มหาลัยขึ้นมมประมาณมสองมสาม
โอ้โห กำลังมัน
อ่าบอลโลกเก้าสี่พี่อยู่มสามอ่ะ
ครับ
โอ้กำลังเฟี้ยวนะตอนเนี้ยไอตอนนั้นแต่พี่น่าจะมาขึ้นมหนึ่งมสองประมาณเนี้ยกำลังเฟี้ยวเลย
ครับ ครับ ทำไมทีมชาติฝรั่งเศสในยุคนั้นเนี่ยที่มีแต่นักเตะที่โอ้โหปาแปงกองโต้ดาวิดชิโนล่า
อ่า เออ ครับ
ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จ
หลังจากจบฟุตบอลโลกปีหนึ่งเก้าแปดหก
ครับ
นะฮะยุคนั้นเนี่ยยุคพราตินีชองติกาน่าแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยแม่งก็เป็นทีมที่เฮ้ยใช้ได้เว้ยเก่งนะเว้ย
อืม ครับ ครับ
ขึ้นชั้นมาแม่งก็มีเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยอย่างดีดิเย่เดชอง
อืม
ซีดานแม่งยังขัดรองเท้าอยู่เลยตอนนั้นนะ
ยัง ผมยังเต็มเลย ครับ
ตัวดังคือปาแปง
อืม
ปาแปง กองโต้ยังไม่ดังเท่าไหร่
ปาแป็งมาก่อน
ปาแป็งมาก่อนปาแป็งมาก่อนแล้วปาแปงเนี่ยดังขนาดที่ไปเล่นในกันโชเลยนะไปอยู่กับอ่ามิลานมั้ง
มาก่อนอา ครับ ครับ มิลาน ครับ
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นปาแปงเนี่ยแม่งเป็นตัวเด่นโคตรๆแล้วแม่งอยู่มักเซย
ยู โอ เอ็ม
ใช่ไหม
ใช่
อ่าแม่งอยู่มักเซย
เล่นให้โอลิมปิกมาร์เซยมากที่สุดครับผม
ถูก ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ในทีมชาติเนี่ย
อืม
ของฝรั่งเศสยุคนั้นนะครับ
ครับ
มันมีประเด็นของการ ความไม่ถูกกันนะคือในในในฟุตบอลของฝรั่งเศสคุณต้องยอมรับก่อนมักเซยกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแม่งเจอกันแม่งฆ่ากันเลย คือในยุคนั้นนะ
อา
แม่งโหดมาก
ครับ
นะฮะแล้วเผอิญ นะฮะกุนซือแล้วก็นักเตะเนี่ยที่คุณเอ่ยชื่อมาเนี่ยชิโนล่าเนี่ย
ชิโนล่า ครับ
มันไม่ได้เล่นอยู่ โอ เอ็ม รวมถึงกุนซือตอนนั้นเชลาอูลิเย่
อูริเย่ อืม
กุนซือทีมชาติฝรั่งเศสตอนนั้นหลายคนบอกหน้าตามึงน่าเป็นเป็นครูมากกว่ามั้ง
ครับ <chuckles>
แต่เชลาอูลิเย่ยุคนั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่นะฮะเป็นเหมือนกับเทคนิคเขาเรียกว่าฝ่ายพัฒนาเทคนิคด้วยแล้วก็มาคุมทีมชาติด้วย
อืม
ตอนนั้นก็เกิดปัญหาว่านักเตะจากสองค่ายที่แม่งไม่ถูกกัน ปาแปงเนี่ยอยู่
ครับ
โอ เอ็ม
ครับ
นะไอ้พวกชิโนล่ามันเคยเล่นปารีสเคยอะไรเงี้ยมันเลยไม่ถูกกัน
ครับ อืม
มันก็เลยมีปัญหากัน
อ
นะมันืก็เลยทำให้ทีมชาติมันไม่มีความ
ม
สมัครสมานสามัคคี
อืม
แล้วฝรั่งเศสชุดนั้นคุณไปย้อนดูได้เลย
ครับ
ก่อนที่ฝรั่งเศสจะครองโลกฝรั่งเศสชุดนั้นนะครับนอกจากชองติกาน่าที่เป็นนักเตะผิวสีผิวสีน้อยมาก
อืม
ในยุคนั้น
ครับ
ก่อนที่จะเข้ามาโดยโอ้โหตูรามเดอไซยี่ยุคนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
ยังเป็นนักเตะผิวขาวเพราะฉะนั้นอีโก้มันสูง
ครับ
คนฝรั่งเศสแม่งทะเลาะเอง
อา
มันเลยทำให้ฟุตบอลมันดูไม่พัฒนา
อืม
แล้วก็ไม่สามารถผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกในการคัดเลือกฟุตบอลโลกปี เก้าสิบ ที่อิตาลีจัด
เก้าศูนย์ครับ
ตกรอบ
อื้อฮือ
ต่อ เก้าสิบสี่ แม่งก็ไม่ได้ไป
อืม
ฝรั่งเศส คือต้องยอมรับก่อนชิโอล่ากองโต้พวกนี้เขาเป็นเหมือนกับนักเตะที่เป็นศิลปินคุณไปดูย้อนหลังดูภาพเก่าๆพวกนี้พวกนี้คือนักเตะที่จอมเทคนิค
ครับ ครับ
เทคนิคดีส่วนปาแปงเนี่ยมันเป็นมันเป็นขาใหญ่เป็นตัวเป็นตัวรุกตัวจบสกอร์
อืม
นะครับมันมีมันมีปัญหาคาใจมีปัญหาข้องใจกันมาตลอด
อืม
สุดท้ายเนี่ยทีมชาติฝรั่งเศสคือข้างในพอมันไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็พัง
อืม
พอพังแล้วเนี่ยตอนนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันก็เกิด ยุคที่นักเตะจาก เอฟ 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 คืออะไรรู้ไหม
ครับ
สมาคมฟุตบอลของฝรั่งเศส
อืม
มันสร้างแก๊กฟองแตงคือมันก็สร้างสถาบันลูกหนังแล้วไอ้เด็กจากสถาบันลูกหนังแม่งเริ่มขึ้นมาแล้ว
ครับ
แม่งมีใครอะอองลีเดซยี่
อืม
แม่งตูลามแม่งมีซุกซีดงซีดานพวกเนี้ยเกิดขึ้นมา
อืม ผมเห็นซีดาน อเนลก้า ยังเด็ก ๆ อยู่เลยอืม
นี่แหละอเนลโก้เนลกาพวกนี้แม่งมาหมดเลยมีคริสตอฟดูกาลี่
ครับ อืม โอ้โฮ แต่ละชื่อ
โอ้โหมีซินแวงวิลตอ
โอ้โฮ แต่ละชื่อ
ก็ชื่อแม่ง ตัวคว้าแชมป์โลกอ่ะพอปีเก้าแปดแม่งพีคเลย
ครับ อืม
แล้วเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
ครับ
ปีเก้าแปดด้วย
ครับ
และสุดท้ายหลังจากที่ล้างไพ่ไปตอนนั้น หลังจากที่เอาว่าเฮี้ยสุดๆไป <laughs> คือล้างไพ่เลยกลับมาอีกทีฝรั่งเศสแม่งเป็นแชมป์โลกเลยปีเก้าแปดแล้วจากนั้นก็ครองโลกอยู่พักใหญ่ๆนี่แหละคือสิ่งที่เปลี่ยนไป
<chuckles> อืม อืม โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณถามว่าปาแปงกองโต้ชิโอล่าคนแม่งมีอีโก้
มีนักเตะเก่ง ๆ เยอะเกินไป บางทีก็ขาดสมดุลในทีม ได้ไหม
มันอยู่ที่ผู้บริหาร
อืมครับ
นักเตะเก่งคนเก่งอยู่เยอะก็ดีแต่มันอยู่ที่คนที่จะรวบรวมเอาคนเก่งมาใช้งานเนี่ยเก่งขนาดไหน
ครับ ครับผม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแม่งอยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้บ้างนะเอาคนเก่ง
<chuckles> ครับ
เอาคนเก่งมานะแล้วบริหารให้ดี
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับผมนี่
ปัญหาคือคนเก่งมันหาไม่ได้อะตอนนี้
ครับ นี่ก็คือทั้งหมดของทัศนะจากคนจริงที่ดูบอลในยุคนั้นจริงๆ
<laughs> ก็ดูว่าลืมบ้างนะนี่คือผู้ที่ไม่ได้ข้อมูลแทบไม่ได้จำมาเออจำมาจำมาจาก
อา ไม่ได้จับเลย มันอยู่ใน
มันอยู่ในหัว
มันอยู่ในหัวอยู่แล้ว
ที่จำได้ปัญหาตอนนั้นแล้วตอนหลังอูริเย่ก็มาคุมลิเวอร์พูล
ครับ ครับ
อ่าปาแป้งก็ย้ายกองโต้ก็กองโต้ปีนั้นเล่นกับแมนยูแล้วนะจากลีดไปอยู่แมนยูในช่วงที่อูริเย่คุมเนี่ยปีว่า
ครับ
เก้าสอง เก้าสามเนี่ยก็ นั่นแหละฮะแล้วชิโอล่าก็ไปโด่งดังกับนิวคาสเซิลแล้วก็
ในเกาะอังกฤษย้ายเข้ามาเกาะอังกฤษ
แล้วก็กับท็อตแนมฮอตสเปอร์
ครับ
นะแต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จกับทีมชาติฝรั่งเศสยุคนั้นมาสุดยอดก็เก้าแปด
ครับผม อา
ครับผม
คลาสสิกมาก
คลาสสิกคลาสสิก
สองเก้าแปด ครับและนี่คือทั้งหมดของคมติดขอบ
ครับ
ผมกับวิชัยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับเรื่องราวของกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ